เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับกิจกรรมใหม่นะทุกคนนะมาวันที่หนึ่งพอดีเลยนะครับเป็นกิจกรรมฉลองวันวันโกหกนะครับก็คือก็ April Fool Day นะวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ กิจกรรมนี้นะก็คือเล่นนะครับเกม A E I O U นั่นเองเนาะไม่มีอะไรมากนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะกิจกรรมนะครับวันที่หนึ่งนะหลังห้าทุ่มนะครับหลังอัปเดตเนาะของเซิร์ฟเวอร์เอเชียถึงวันที่สามนะครับ สี่ทุ่มห้าสิบเก้านะครับผมก็ยังสามารถเล่นได้เนาะรายละเอียดกิจกรรมก็จะมีหนึ่งนะครับ มินิเกมนะ A E I O U นะครับออกแบบมาในช่วง April Fool Day เนาะเดี๋ยวผมพาไปเล่นนะว่าเล่นยังไงนะครับเผื่อใครที่เล่นแล้วไม่ผ่านเนาะเดี๋ยวพาไปดูนะว่าเล่นยังไงนะครับสองกิจกรรมนะครับในส่วนของวันเอ่อพิเศษวันโกหกนะก็จะมีนะครับ ของขวัญนะก็คือคัมภีร์ส้มห้าม้วนนะครับพลังงานหนึ่งร้อยแล้วก็คิตตันหนึ่งร้อยนะครับก็หลังจากที่ รับของขวัญได้ครั้งเดียวนะหลังจากที่คุณเล่นมินิเกมแล้วนะครับแล้วก็ รับได้ที่นะครับร้านค้า ราคาพิเศษแล้วก็แพ็คพิเศษนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเอเรียลเนาะที่จะแปลงร่างเป็นน้องเนี่ย น้อง A E I O U นะเดินอยู่ในเกาะในบ้านเรานะครับประมาณนี้เองทุกคนนะมีอัปเดตไม่เยอะนะครับก็เรียกว่าเป็นอัปเดตเล็กๆแล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะกิจกรรมอยู่ตรงนี้ทุกคนนะเกมนะครับวันโกหกเนาะเริ่มมินิเกมนะครับวิธีการเล่นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเขาจะนับนะ ก็เริ่มนะอ่ะเดี๋ยวให้ปล่อยเขานับไปก่อนก็ได้นะครับพอหันมาเนาะ พอหันกลับไปนะครับเนี่ยให้เรากดรัวๆเลยทุกคนกดรัวๆเลยนะดูแถบข้อมูลดีๆนะพอจะหยุดนะครับแล้วเราก็ปล่อยนะฮะ แล้วก็ อ่าพอหันกลับไปแล้วนะครับกดรัวๆทุกคนกดรัวๆนะครับย้ำมารัวๆนะ แล้วก็ปล่อยนะครับอ่า แล้วก็หันไปนะครับผมกดรัวๆนะครับรัวๆเลยทุกคนดูขีดดีๆนะแล้วก็ปล่อยหยุดนะครับอ่าเห็นไหมตัวไหนที่ไม่ผ่านเนี่ยก็จะตายนะเกิดมันหยุดไม่ทันนะครับแล้วก็รัวๆเลยทุกคน รัวๆเลยนะรัวๆแล้วก็หยุดนะครับ นี่เห็นไหมมีเวลาบอกนะก็คือคุณต้องเล่นให้ให้ทันในเวลานะครับเรียบร้อยนะรับของรางวัลนะครับผมนี่เลยนะครับรับเลยนะครับผมปึ๊บ กล่องเขาอยู่ในนี้แล้วนะห้าใบนะครับแล้วก็เพชรนะอ่ะเดี๋ยวเราไปแนวหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับผมหนึ่งหนึ่งศูนย์เนาะแล้วก็เปิดเลยดีครับผมจะไปรออะไรล่ะครับ วันโกหกใช่ไหมล่ะไปสิบสองใบทุกคนขอให้ ขอเถอะนะขอให้มาเถอะนะครับห้าดาวสักตัวหนึ่ง นะขอให้มาสักตัวหนึ่งนะ เอาเป็น collab ได้ไหมอยากได้เอโวน้ำไปเจอเอโวน้ำมาเก่งมากทุกคนอยากอยากได้นะครับ ก็ก็คงจะไม่ได้หรอกนะดูแล้วก็คงจะงงๆนะ <laughs> ดูแล้วก็ไม่ได้เลยเออนี่มันเรากดตาม rate เลยนะเพื่อนๆนะ โอ้ยวันนี้ผ่าดีอยู่นะแต่ว่านะครับ เป็นโอนิมุชะมืดได้ไหมถึง nerf แล้วก็ยังอยากได้นะ เจ็ดใบนะครับอืมไม่ออกเลยวันนี้ผมก็เปิดไปหลายใบแล้วเหมือนกันนะก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็เกมก็ไม่ให้ก็นะ ก็ต้องทำใจนะครับได้มาสามตัวเนาะสี่ดาวนะครับผมแล้วก็เหลืออีกสองใบเนาะ ไปตาม raid แล้วนะทุกคนนะ เรียบร้อยนะครับ ไม่ได้ <laughs> เรียบร้อยหมดแล้วนะ กิจกรรมก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ เอลเอ่อเอลเลียเราก็จะอยู่ในบ้านนะครับ เดี๋ยวหาเอลเลียก่อน เอลเลียอยู่ไหนเนี่ย เอลเลียอยู่ไหนเนี่ยทุกเพื่อน เอลเลียอยู่ไหนเอ่ย มาโชว์หน่อยครับ ก็จะเดินเดินเดินอยู่ในบ้านนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อนี่ไง เอลเลียทุกคน <laughs> เอลเลียแบบคือตัวเบ้อเร่อเลย เดินอยู่ในบ้านเราอย่างนี้นะ อืม นะฮะ น่ารักไหม ก็นะ April Fool Day นะครับผมก็ขอให้ทุกคนนะรับ scroll แล้วก็ขอให้เปิดได้ scroll ห้าดาว เอ้ย ขอให้เปิดได้ monster ห้าดาวแล้วกันนะ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ